คริสเตียโน โรนัลโด้กับการฝึกซ้อมไม่หยุดหย่อน คริสเตียโน โรนัลโด้เริ่มต้นเส้นทางอาชีพนักฟุตบอลตั้งแต่อายุยังน้อย เขาได้รับการฝึกฝนอย่างเข้มงวดในอะคาเดมีของสปอร์ติงลิสบอน โรนัลโด้มีความมุ่งมั่นอย่างแรงกล้าที่จะเป็นนักฟุตบอลอาชีพ เขาฝึกซ้อมอย่างหนักเพื่อพัฒนาทักษะและความแข็งแกร่งของร่างกายโรนัลโด้ไม่เคยยอมแพ้ต่ออุปสรรค เขาพร้อมที่จะทำงานหนักกว่าคนอื่นเสมอ โรนัลโด้ทุ่มเทเวลาให้กับการฝึกซ้อมอย่างมาก ทั้งในและนอกสนาม นอกจากการฝึกซ้อมกับทีมแล้ว เขายังฝึกซ้อมส่วนตัวเพื่อพัฒนาจุดแข็งและแก้จุดอ่อนของตนเอง โรนัลโด้ให้ความสำคัญกับการดูแลร่างกายเป็นอย่างดี เขาพักผ่อนอย่างเพียงพอรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ และหลีกเลี่ยงสิ่งที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ การฝึกซ้อมของโรนัลโด้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในสนามฟุตบอล เขายังฝึกซ้อมในโรงยิมเพื่อเสริมสร้างกล้ามเนื้อและความแข็งแกร่งโรนัลโด้ให้ความสำคัญกับการฝึกความเร็ว ความคล่องตัว และความอดทน เขาใช้เทคนิคการฝึกซ้อมที่หลากหลาย เพื่อพัฒนาสมรรถภาพทางร่างกายอย่างรอบด้าน โรนัลโด้ยังฝึกซ้อมด้านจิตใจ เขาเรียนรู้วิธีการจัดการกับความกดดันและความเครียดและความผิดหวัง โรนัลโด้มีความเชื่อมั่นในตนเองอย่างมาก เขาเชื่อว่าเขาสามารถทำทุกอย่างให้สำเร็จได้หากมีความมุ่งมั่นและทุ่มอย่างเต็มที่ โรนัลโด้เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักกีฬาและผู้คนทั่วไป เขาแสดงให้เห็นว่าความสำเร็จไม่ได้มาจากการโชคช่วย แต่มาจากการทำงานหนักและความมุ่งมั่น ความสำเร็จของโรนัลโด้เป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความสำคัญของการฝึกซ้อมอย่างไม่หยุดหย่อน เขาได้รับรางวัลบัลลงดอร์ถึง 5 สมัย ซึ่งเป็นรางวัลที่มอบให้กับนักฟุตบอลที่เก่งที่สุดในโลก โรนัลโด้ยังคว้าแชมป์ลีกและถ้วยรางวัลมากมายกับสโมสรต่างๆที่เขาเคยเล่นให้ โรนัลโด้เป็นผู้ทำประตูสูงสุดตลอดกาลของทีมชาติโปรตุเกส และเป็นหนึ่งในผู้ทำประตูสูงสุดตลอดกาลของยูฟาแชมเปี้ยนลีก โรนัลโด้ยังคงฝึกซ้อมอย่างหนักแม้ว่าเขาจะมีอายุมากขึ้น เขาต้องการที่จะรักษามาตรฐานการเล่นของตนเองและพิสูจน์ให้เห็นว่าเขายังคงเป็นในนักฟุตบอลที่ดีที่สุดในโลก โรนัลโด้เป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนมากมายทั่วโลก เขาแสดง